สวัสดีครับผมพี่เจมส์ Basgamer นะฮะเสียงมันดังไปไหมเสียงมันดังไปไหมต้องถามท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าเสียงมันดังไปไหมถ้าเสียงมันดังไปผมก็จะได้ปิดเกมนี้ไปเล่นเกมอื่นนะฮะเสียงดังไปไหมครับ
Hello?
ฮัลโหล
Your pizza's here.
ขออนุญาตเลยครับ โอ้เช็ดเทียแม่ง อ๋อ ฮัลโหล my friend มองไม่ได้เหรอฮัลโหลเฮ้ย yes วู้มีปัญหาเกมนี้จะเงียบๆครับเฉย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 ชาๆครับ มันก็แค่ฝันร้าย โอเคครับมันก็แค่ฝันร้ายวันหนึ่งนะฮะค่อยๆไปฮะ <laughs> ขอบคุณไม่ต้องเปิดกูเปิดเองได้ อุ้ยเอาไว้เอาไว้ ก็แจกตกด้วย ฮัลโหล อ๋อไม่มีใคร ดีแหละอุ้ยเฮียแม่งตกโอ้โห อุ้ยเฮียแม่งมึงขำน้ำเฮียได้แล้วโอ้โหโคตรมืด โอ้โหใจเอ๋ฮัลโหล my friend ขอเปิดไฟก่อน ว่าไงน้องสาว อย่าปิดไฟ ของกูมองไม่เห็น อุ้ย เฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้วเฮียเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟเปิดเปิดไฟเปิดไฟไฟโอ้ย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 เปิดไฟโอ้ยโอ้โหไอ้ มาทีแล้วกันมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนเดี๋ยวอีเด็กอีเด็กแปดอยู่ไหนอยู่อย่าอย่าอย่า มันอยู่ตรงนั้นแหละแม่งเฮ้ยแถวบ้านมันก็มีสวิตช์ให้เล่นไง เดี๋ยวก่อนเฮ้ยเฮียแม่ง เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟจับเธอเปิดไฟเปิดไฟโอ้โห อย่าขยับ Hello it's me อ่ะจะ บัดซบละกู แล้วกูก็ไม่รู้ว่าไอ้ตัวต่อไปมันควรทำยังไงวิ่งหนีหรืออะไรอ่ะ เฮียพี่ <gasps> เอาละ โอ้ ปิดประตูปิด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  อ้า Hello it's me อยากมาเล่นก็มาเลย ไม่กลัว ไม่เคยกลัวอะไร บ้า อ้าวปิดประตู อ้าวไม่ต้องมึงอยู่นั่นแหละกูไม่ จะเปิดไฟด้วยกูไม่ประหยัดไฟเหมือนบ้านมึงกูปิดก่อน ไอ้เหี้ยบ้านยานมึงปิด อ้า โอเค yes woo เปิดสิมึงจะปิดทำไมล่ะ เฮ้ยเฮียเปิด ใกล้ เกินกว่าจะเธอ เห็นไงออกไปไกลเกินกว่านี้ไม่ได้ ถ้าเข้าใกล้ มันไกลไป มันก็จำสแค่กูไง นานแค่ ไอ้เหี้ยแม่ง ไหนโอ้ตัวรอย ตัวรอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากอยากเข้ามาใกล้ ตัวรอยไปอยู่ใกล้ๆอยากเข้ามาใกล้ใกล้ๆตัวกู อยากขยับตานานานาแนวตาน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 าแนวตานานานาแนวตานานานาแนว อันนะเกินกว่าจะเธอพูดทำใดๆออกไปไกลเกินกว่าจะมาเห็นเธอ โอเคนะครับ หลังนะทุกคนไม่ไหวจริงๆเกมนี้แม่งโคตรแดกประสาทเลยกูว่าเอาลาสมันยังพอนี่แล้วนะ โอ้เพิ่งมาเองมึงไปดูย้อนหลัง